ที่แดนเนรมิตครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ท่านก็คงจะได้ทราบข่าวมาบ้างแล้วนะครับว่าพันคำนะครับผู้บริหารของสีบุญเรืองฟิล์มนะครับได้คัดเลือกเอาดาราใหม่เพื่อมารับบทเป็นพระเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับพร้อมตั้งชื่อให้ผมว่าพร้อมพงศ์นพฤทธิ์ครับ
ครับก็ฝากชื่อพร้อมพงศ์นพฤทธิ์ไว้ด้วยนะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะจำได้แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับเป็นไงตั้มวันนี้รู้สึกที่มากองถ่ายเนี่ยพี่ไม่เห็นมีตัวแสดงเลยมาเสิร์ฟน้ำหรือว่ามามาทำอะไรเนี่ย
พร้อมให้ผมมากองถ่ายทุกครั้งครับ แบบว่าให้ผมมาได้คุ้นเคยกับกองถ่ายแล้วว่าได้ดูคนอื่นแสดงด้วยและได้ปรับปรุงตัวเองฮะ
อ๋อครับแล้วก็คิดว่าที่มาเนี่ยเราได้ประโยชน์ไหมจำอะไรไปได้หลายอย่างไหม
ก็ได้ประโยชน์เยอะฮะแบบได้เห็นคนอื่นแสดงเป็นยังไงแล้วเราเป็นดาราใหม่แล้วก็ได้เอาไปคิดดูว่าเราแสดงนั้นถูกหรือผิดอะไรบางครั้งฮะ
ครับแล้วก็นี่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเอาละวันนี้ตั้มไหนๆเราก็มาออกทีวีแล้วจะถามอะไรที่มันเฉยๆสักนิดแต่ว่าที่เข้ามาแสดงหนังเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกผมก็ เขินฮะแบบว่ามันก็เปิ่นๆอยู่ตอนหลังมันก็เล่นบ่อยๆมันก็ คุ้นเคยกับคนในกองถ่ายก็ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่
ครับก็ทีแรกก็เขินแต่ว่าคิดว่าตอนนี้ตอนนี้คงจะดีขึ้นแล้วก็คงจะหน้าด้านกับเท่าพี่แล้วนะ <laughs> แล้วมีอะไรมีอะไรอีกไหมที่จะต้องพูดกับท่านผู้ชม
ผมเป็นดาราใหม่อยู่นะครับแบบแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรแต่ผมก็ตั้งใจอย่างที่สุดที่จะแสดงให้ให้ดีนะครับ เออแล้วอยาก ให้ผู้ชมทางบ้านหรือ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วย ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อว่าได้ตัดสินว่าผมอะ พอจะเข้าวงการภาพยนตร์นี้ได้ไหมฮะ
ครับก็เรียกว่าพร้อมที่จะรับคำติชมนะครับครับเราเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับเชิญครับ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อย่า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 ไปปิดสวิตช์ไฟ
ออกไปเลย
ได้ ได้ รอบ
ก็คุณสั่งฉันไปชงกาแฟ แล้วก็พูดว่ามาเร็วๆใจจะขาด ฉันก็ทำเร็วที่สุดได้แค่นี้แหละค่ะ
ได้
ทำทุบโต๊ะไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
นี่มันเขียนตัด ใช่ไหมพอ dynamic มาเป็นภาพทีวีใช่ไหม
ไม่จากจากก้อยดูอยู่กับ
ผมดูอยู่ไม่เห็นทีวี ใช่ไหมผมเพียงแต่เรียกเรียกไอ้จุ๋มมาบอกเออคุณมาดูซินั่นเธอเธอภาพไปเป็นภาพทีวี แล้วก็มันควรจะเอาออกมาเห็นไอ้เปิ้ลนั่งดู ใช่ไหมพี่ใช่ไหมมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัดนี่เขาขึ้นภาพทีวีแล้วตัดมาเป็นไดอาน่า
ระวัง ร้อง
ทำรู้ดีไปเถอะผมรำคาญคุณแทบตายแต่ก็ยังเวทนาเท่านั้นล่ะ
ผมรู้ดีไปเถอะผมรำคาญคุณแทบตายแต่ก็ยังเวทนาคุณนั่นแหละ
มามาอย่าพูดมากนะกินข้าวกัน
ตั้มตั้มอาบอกแล้วไงบอกว่า
ยังนนยังนนตอน
มันไม่เป็นธรรมชาตินะอาตั้มอย่าไปจ้องหน้าเปิ้ลตลอดเวลา นะพอบอกว่า
ร้อยแปดสิบ
อย่าพูดมากเลย
หนึ่งแปดศูนย์
อย่าพูดมากเลยอาอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวเราทำไม่ได้อาอย่าพูดมากเลยเราทนไม่ได้ใช่ไหมลองดิ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษ โทรนะคะ ผมกลับมาแล้วนะครับคิดถึงจังเลย
บอกเลย
เหรอคะงั้นเอาไปหาคุณป้านะคะมาเลยครับ
เปิ้ลมา
เร็วที่สุดได้ยินดี
เร็วที่สุดได้ยิ่งดี
ผมใจจะขาดอยู่แล้วครับ
ผมใจจะขาดอยู่แล้ว
มาแล้วค่ะเร็วที่สุดได้แค่นี้เองค่ะ
ผิดผิดไหนแอนเธอเปล่า เปล่าเกงนอนของคุณด้วย
เกงนอนของคุณด้วย
อ๋อคงปรากฏกันตอนฉันมาแล้วสิ
ของตอนที่ฉันเข้ามาแล้วสิ
เปล่าโอ้สองร้อย
เอาออกไปเอาออกไป เอาออกไป ไอ้ยอดชายยังชอบเลยมั้ย
เอ่อตั้ม เท่าที่พี่รู้มานะ ว่าถ้าหากว่าวันไหนเราไปถ่ายที่ไม่ไกลมากสมมติว่าอย่างไปแถวชานเมืองเช่นไปไปพัทยาหรือไปสัตหีบอะไรเงี้ย เอ่ออาพร้อมเนี่ยจะมาคุมด้วยตลอดใช่ไหม
ครับ คือพร้อมแบบ ก่อนก่อนที่ผมจะเข้าเข้าฉากหนังนะครับผมได้บทภาพยนตร์มาผมก็ต้องเอาไปให้อาพร้อมดู อาพร้อมครับวันนี้ตั้มจะถ่ายฉากที่ แฟนเข้าใจผิดในตัวตั้มตัวที่เปิ้ลเอาเสื้อผ้าของตั้มไปใส่ แล้วก็แฟนตั้มเข้าเข้ามาเห็นเข้าแล้วก็เข้าใจว่าตั้มมาเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ด้วย แล้วตั้มจะแสดงลักษณะท่าทางยังไงฮะที่ให้ให้เขารู้ว่าตั้มไม่ได้เอาเขามาอยู่ด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วนี่แหละตอนนี้เป็นตอนที่คนดูต้องสนุกตอนหนึ่งของเรื่องละเพราะว่าถ้าชีวิตจริงๆคนเราไปโดนอย่างในเรื่องที่ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วแล้วแฟนเขามาเยี่ยมเธอก็มาพบผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยแน่นอนเหลือเกินเธอต้องมีความรู้สึกหนึ่งอย่างน้อยก็มีความขยาดหรือกลัวเกรงแฟนอยู่ด้วย เธอต้องมีความตื่นความเก้อความเปิ่นและถ้าเธอต้องแสดงอารมณ์ที่จะให้เขารู้ว่าเธอไม่มีอะไรกับเปิ้ลเลย เพราะนั้นเธอต้องนึกถึงว่าชีวิตจริงๆคนเราเนี่ยสมมติเธอเป็นจริงๆเธอมีคนรักอยู่แล้วแล้วก็ในบ้านของเธอเนี่ยคนรักเธอมาพบผู้หญิงคนใหม่อยู่ในบ้านเธออารมณ์ก็ต้องเกิดเป็นสามเศร้าเพราะในท่าทางของแฟนของเธอเขาต้องมีการที่จะค้อนควักมีการที่แสดงความไม่พออกพอใจแต่เธอต้องแสดงทีท่าความบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเลยนะกับผู้หญิงคนใหม่ที่มาอยู่ในบ้านนี้นี่แหละคือการแสดงออก เธอต้องใช้วิญญาณนักแสดงที่แท้จริงเธอต้องอ่านบทเข้าใจและฝันว่าถ้าเหตุการณ์อย่างนี้เป็นจริงในชีวิตของเธอเธอจะทำยังไงความฝันนี่เองจะทำให้เกิดเป็นวิญญาณนักแสดงในการแสดงของหนังต่อไปแต่บทนี้อาก็เห็นใจเธอว่าเธอเป็นมันเป็นของยากสำหรับนักแสดงหน้าใหม่ของเธอเพราะเธอจะต้องแสดงอาการผะอืดผะอม หนึ่งและหนึ่งน้ำเสียงของเธอก็ต้องไม่กระโชกกระชากต่อแฟนของเธอในตาของเธอจะต้องมีแววปน เรียกร้องความเห็นใจว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรกับฉันนะจ๊ะอะไรพวกนี้นี่ก็แต่อันนี้แหละมันเป็นการแสดงแหละ ซึ่งเธอต้องเข้าใจและต้องตีบทเหล่านี้ให้แตกก็ต้องมีความซาบซึ้งเธอต้องฝันว่าอารมณ์อย่างนี้จะทำยังไงเธอต้องนึกฝันตัวเองก่อนที่จะออกไปแสดงจริงๆ เข้าใจไหมแล้วผู้กำกับเขาจะเป็นคนขัดเกลา สิ่งเหล่านี้ให้ละมุนละม่อมขึ้นมาเอง นี่แหละ เธอต้องมีความแสดงการตื่นหนึ่งทั้งเก้อทั้งเปิ่นน้ำเสียงที่พูดกับแฟนเธอจะต้องไม่เกรี้ยวกราดไม่กระโชกกระชากทั้งๆบางทีเธออาจจะมีความโมโหนิดหน่อยว่าเอ๊ะฉันไม่มีอะไรกับผู้หญิงคนนี้เลยแต่ทำไมเธอมาพูดแล้วฉอดฉอดฉันเธอก็มีความโกรธแต่ต้องเก็บระงับอารมณ์สิ่งนี้ไว้เพื่อให้ผู้หญิงของเราเห็นใจว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีอะไรกับผู้หญิงคนใหม่ที่มาอยู่ในบ้านนี้เลยนี่แหละ
ขอน้ำทานหน่อยจ้าแก้วหนึ่งฟังลงไปไม่ได้อะ
ไปสิเร็วๆเข้า <laughs> เติมน้ำบ่อยๆนะจะได้เล่นเก่ง <laughs> ท่านผู้ชมครับสีบุญเรืองฟิล์มโดยพันคำนะครับมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่จะผลิตนักแสดงใหม่ๆให้กับวงการภาพยนตร์ตลอดมาครับและได้มอบให้พรพจน์ผู้กำกับมือดีจากภาพยนตร์เรื่องจุฬาตรีคูณแม่กาวางเจรนัยพร้อมพงศ์นพฤทธิ์ คู่กับจารุณีสุขสวัสดิ์ในภาพยนตร์รักตลกกระจุ๋มกระจิ๋มเลดี้ฝรั่งดอง อย่าลืมนะครับ เป็นการชุมนุมคนสวยคนหล่อเลยนะครับเยอะแยะไปหมดผมลานตาเลยผมไม่ทราบว่าเขาจะประกวดมิสไทยแลนด์หรือว่ามิสยูนิเวิร์สกันแน่ครับคุณเปิ้ล
เปล่าค่ะเปล่าค่ะพวกเรามาลาท่านผู้ชมต่างหาก
อ้าวนี่แสดงว่าจะไปไหนกันสิเนี่ย
โธ่ทำไมไม่รู้ คนพูดเดี๋ยวรู้ดีกับเพื่อน
ทำไม ครับก็สำหรับคุณสาวิตรีนี่เป็นดาราที่ฉีกหน้าผมบ่อยที่สุดเลยนะครับก็มันจำเป็นผมก็พูดไปตามบทที่เขาเขียนมาไงเล่า
เถียงกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่ต้องรู้เรื่องกัน พี่เปิ้ลคะอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่าเป็นยังไง
ครับฟังผู้ใหญ่เขาหน่อย
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้พวกเราจะเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง เลดี้ฝรั่งดอง และเทปละครทีวีเรื่องกาแกมหงที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ เราก็เลยวันนี้เราก็เลยชุมนุมกันเพื่อที่จะบอกกับแฟนๆว่า ถึงเราจะไปไกลกันแค่ไหนเราจะคิดถึงแฟนๆของเราตลอดเวลานะคะ วันนี้สาวิตรีภัทราและพี่ต้อยเศรษฐาจะร้องเพลงเพราะๆให้แฟนๆฟังค่ะ เออ ป้าเองก็อยากร้องแต่ว่า <laughs> ฟังเสียงดูสิคะ ถ้าร้อง